ครับ มาแวะดูบ้าน บ้านบัวนะครับ อตอนนี้ข้างหลังเป็นลำเชียงไกรเอ่อขึ้นมาแล้วครับ ก็ เอ่อจะพูดยังไงล่ะ มันก็สูงครับ เมื่อกี้บ้านเพื่อนอยู่ข้างในครับ สูงเป็นถึงหัวเข่า นะครับ อันนี้ก็ ผ่านไปก็ ต้นเกษตรนะครับ ผลเกษตรนะครับเนี่ย เกษตรซ้ายมือก็ไปบ้านขามขวามือเขาอำเภอโนนสูงนะครับ โอเคครับ อันนี้เกษตรซอย ตั้งแต่ซอยซอยหนึ่งนะครับ เกษตรซอยหนึ่ง โอเคครับก็ ก็มารีวิวน้ำครับ หลังเชียงไกรก็มองเห็นนะครับ ครับวันนี้ก็แค่นี้นะครับขอบคุณครับ